ไม่ได้มาสอนวิธีการ ปอกมะม่วงแต่อย่างใด แต่เนื่องจากว่าไม่ได้ทำอาหารนะ ก็เลยจะมากินมะม่วงน้ำปลาหวาน ได้มะม่วงมาแล้วนะคะ มะม่วงพร้อมนะคะ น้ำปลาหวานก็พร้อมแล้วด้วย อันนี้ present นิดนึงนะจ๊ะ ฝีมือแม่อ้อมเองอีกนั่นแหละ กุ้งเยอะมาก เคี่ยวไว้หลายวันแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ